สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้นะคะแอนมีขนมเค้กง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นเค้กลูกเกดไม่ง้อไข่ค่ะ ช่วงนี้ไข่แพงไข่หายาก <laughs> เด็กๆก็อยู่บ้านมาทำขนมให้เด็กๆทานกันค่ะ สูตรนี้แอนไม่ใส่ไข่ไม่ใช้เตาอบนะคะ อบในหม้อ DIY เดี๋ยวปริมาณส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้กลิ่นหอมๆใส่วานิลาด้วยก็ได้นะคะ ของแอนมันหมดแอนก็เลยไม่มีในส่วนผสม อ่าอย่างแรกเลยคือเราผสมนมกับมะนาวเข้าด้วยกันก่อน ตัวนี้เราจะใช้แทน buttermilk นะคะ เขาจะให้ความนุ่ม ถ้าเพื่อนๆอยู่เมืองนอกก็ใช้ buttermilk ได้เลย เมืองไทยหายากหน่อยนึงเนาะ เราก็ใช้มะนาว ถ้าเพื่อนๆไม่มีมะนาว ใช้น้ำส้มสายชูแทนได้นะคะ ผสมเสร็จวางไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ พอครึ่งชั่วโมงแล้ว ก่อนที่จะผสมตัวขนมของเรานะคะ เรา warm หม้อของเราเลยค่ะ หม้อในตำนานใบเดิมนะคะ เบอร์ของของแอนคือเบอร์สามสิบสี่ค่ะเพื่อนๆหม้อใบเดิมใช้ใบเดิมตลอดเลย เสร็จแล้วทีนี้เรามาผสมแป้งกัน อ่า ก่อนอื่นเลยเราก็เนี่ยค่ะร่อนแป้งผงฟูเบกกิ้งโซดาของเรานะคะ ลงในชามผสม ของแอนได้แบ่ง อ่า แบ่งร่อนสองรอบอยู่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าที่ร่อนของแอนมันอันนิดเดียวเนาะ เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะใส่เกลือน้ำตาล ปริมาณความน้ำตาลเนี่ยเพื่อนๆเพิ่มได้นะคะ สูตรนี้หวานไม่มากนะคะ พอดีว่ามีลูกเกดด้วยเนาะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ อ่า จะเพิ่มจะลดได้หมดเลย อ่า ผสมของแห้งเสร็จแล้วนะคะ ในชามของแห้ง ทีนี้เรามาดูนมของเรานี่ค่ะ วางไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครึ่งชั่วโมงก็จะได้เนื้อแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะเป็นแบบนี้เราใช้แทน buttermilk นะคะ จะให้ความนุ่มเสร็จแล้วก็ผสม ตัวเนยละลายของเราลงไปในนมเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่มีไข่นะคะ ลดปริมาณเนยละลายลงครึ่งหนึ่งแล้วใส่ไข่หนึ่งฟองได้เหมือนกันนะคะ อ่า นี่ค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน อย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่ไข่ ลดปริมาณเนยละลายลงครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน คือแล้วแต่ว่าเรามีไข่หรือไม่มีไข่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยได้นะคะ เพื่อนๆจะได้หอมเนาะ เนี่ยค่ะ ผสมแป้งเสร็จแล้ว เราใส่ลูกเกดเป็นสิ่งสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้เองง่ายๆ ผสมง่ายๆ เสร็จ หม้อของเราก็ร้อนพอดี เทใส่พิมพ์ก็เข้าไปอบได้เลย พิมพ์เนี่ยแอนทาด้วยเนยนะคะ แอนทาพิมพ์ด้วยเนย พิมพ์ของแอนขนาด แปดคูณสี่ ซื้อได้ที่ไดโซราคา หกสิบ บาทค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วแอนก็จะโรยอ่า ลูกเกดเพิ่มนิดนึงนะคะด้านหน้า แล้วก็เข้าอบ ตอนที่เราเข้าอบแล้วเนี่ยเราต้องลดไฟนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมว่าต้องไฟอ่อนตลอด อบกับหม้อจะใช้เวลาอบนานกว่าเตาอบอ่าสูตรนี้ถ้าอบในเตาอบน่าจะประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีค่ะ แต่อบหม้อเนี่ยแอนใช้อบทั้งหมดวันนี้เวลาทั้งหมดที่อบไปคือ ห้าสิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะพอใส่อ่าใส่เค้กลงไปแล้วนะคะ เราต้องลดไฟนะคะ ตอนแรกไฟประมาณนี้เนาะตอนวอร์มเสร็จแล้วเราลดให้มันเบาลงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตรวจดูตอน สี่สิบ นาทีรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ของแอนตรวจดูตอน สี่สิบ นาทีไม่สุก แอนก็เลยต่ออีก สิบห้า นาทีเป็น ห้าสิบห้า นาทีนะคะ ใช้ไม้จิ้มแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่มีเศษขนมติดขึ้นมาเป็นอันใช้ได้ค่ะเพื่อนๆสุกแล้วเรียบร้อย เราก็เอาขึ้นมาพักบนตะแกรงนะคะ พักในพิมพ์สัก สามสิบ นาทีค่ะ แล้วค่อยเอาออกจากพิมพ์หม้อไม่ไหม้นะคะ อันนี้หม้อเป็นแบบนี้ยังเปิดไฟอยู่ นี่ค่ะ พักก่อนแล้วก็พอเขา อ่าสักประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ยค่ะ เอาออกจากพิมพ์เนี่ยค่ะ ด้านล่างจะสวยๆแบบนี้เลย แล้วทีนี้เราก็วางพักไว้บนตะแกรงแบบนี้ให้เขาเย็นสนิทก่อนตัดนะคะ นุ่มมากเชียวค่ะ หวานกำลังดี คือแอนไม่ได้ชอบหวานเยอะเนาะ แอนชิมไปแล้ว ก็หวานกำลังดีนะคะ เย็นแล้วก็มาตัด ได้เลย เนี่ยค่ะ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้นุ่มดี เผื่อบ้านไหนช่วงนี้ไปไหนไม่ได้เนาะ ทำขนมให้เด็กๆทานกัน อ่า เดี๋ยวแอนจะหาเวลามา อ่า ทำคลิปให้บ่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้แอนขายของที่บ้านนะคะ มันก็เลยยุ่ง เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้ แปะลิงก์ไว้ให้ว่าแอนขายอะไรนะคะ แอนขายอาหารแช่แข็งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ อ่า ช่วงนี้มันจะขายดีมาก เพราะว่าร้านอาหารปิดหมด ปกติแอนเนี่ยจะส่งร้านอาหารเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ร้านอาหารปิดก็เลยขายปลีก ลูกค้าก็เป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่เลย เดี๋ยวคลิปนี้แอนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ